บ่เคยเกียงสลับสำเนียงว่าโอ โอ ว่าศิลาการไปลามาไหวไปเห็นเลยว่างามของเป็นอีกของพื้นบ้านโอ้ยลานเขาเก่าสมัย ตั้งแต่หัวคำลำมาถึงจนเตยลาขอบคุณเด้ออายมาติดตามรับชมบ่ละวันแล้วเบิดสุแนวว่างามสมจบเจอแล้วผู้แนวจบลาแล้วลาลงถึงขั้นเลิกเตยลาถ้อยคำวาจาอำนวยพรนครต่ออัญชุรีคือเลิจอก็มาวันต่อขอแรงเชียร์ศิลาแล้วเด้อศิลาอีหลีลาแล้วเปียให้แฮปปี้เด้อมาเดีย บายบายจบเจียลาลาแล้วเด้อ เอาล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 าทีเอาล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 าทีขอให้โชคดีเถิดนะแฟนจ๋าเสียงจากลูกทุ่งบ้านนาเสียงจากลูกทุ่งบ้านนาโชคดีเถิดนะมาฟังกันใหม่ถ้าหากสนใจน้องขอขอบคุณถ้าหากสนใจน้องขอขอบคุณ ขั้นไก่ละขั้นไก่กันแล้วขั้นไก่ละขั้นไก่กันแล้วเพื่อแจวมันไก่จากฟังเพื่อแก้วมันไก่จากฟังดอกสะมังมันสิไก่จากต้นจากต้นและจากต้นจากต้นว่ามีใดส่งกินหอมในละนานาดอนนา ละนาคนไทยมีนา หางตาเจ้าสังกทาลาหางตาเจ้าสังกทาลาก็ผมขอลาไปแล้วก็ผมขอลาไปแล้ว
นักเรียนทั้งหมดกราบ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้น้องๆอยู่บนเวทีก่อนนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับให้กับน้องๆเนาะเป็นชุดการแสดงที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็เห็นพัฒนาการน้องๆค่อนข้างที่จะไปได้ไกลมากๆเลยครับวันนี้รู้สึกภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นทุกทุกโชว์ของน้องๆเลยครับผม ก็ลำดับถัดไปนะครับจะเป็น การสะท้อน การแสดงผลการแสดงและการประเมินสมรรถนะของน้องๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอแนะนำผู้ทรงคุณวุฒิก่อนนะครับ ท่านแรกครับดรวันดีพลทองสถิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ท่านที่สองครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมนูญศักดิ์เรืองเดชมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ ท่านที่สามครับดรดวงฤทัยบุญสินชัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ท่านที่สี่ครับอาจารย์อาทิตย์คำหงษามหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ท่านที่ห้าครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริเพ็ญอัตตไพบูลย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ท่านที่หกครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธินกรอัตตไพบูลย์มหาวิทยาลัยนครพนมครับ ท่านที่เจ็ดครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอารีหลวงนาสภาการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่านที่แปดครับคุณสุชาติอินพรหมหมอรำไอดอลครับ ท่านที่เก้าครับอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์วงศรีฮักรำเล็กคอร์ดครับ ซึ่งผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับสามารถพูดคุยสอบถามกับน้องๆโต้ตอบกับน้องๆได้นะครับเพื่อเป็นการประเมินเนาะก็ขอเรียนเชิญผู้ทรงคุณวุฒิครับมีท่านใดมีข้อซักถามไหมครับผม
งั้นก็ขอเริ่มเป็นคนแรกก่อนนะคะ จากสามกลุ่มที่เรา อบรมกันมา ต้องว่า สามวันเนาะในเรื่องของเอ่อตั้งแต่รุ่นเก่ามาจนถึงวัยรุ่นถึงรุ่นปัจจุบัน แนวคิดในการแสดงในในสามวันนี้ ครูก็ชื่นชมคอนเซปต์ในกลุ่มที่หนึ่งนั้นพูดถึงชีวิตหมอลำใช่ไหมคะ กลุ่มที่สองนั้นพูดถึงความบากบั่นแล้วก็อยากศึกษาต่อโดย ศูนย์การเรียนปัญญากัน กลุ่มที่สามก็คล้ายกัน แต่สิ่งที่ชื่นชมคือการที่เราเรียนใน สามสี่ วันนี้ คุณสามารถนำเอาบทกลรำก็ดี ท่าฟ้อนก็ดี หรือ ดนตรีการแต่งกลรำขึ้นมาใช้บนบนเวทีได้ครบหมด อัจฉริยะนะคะ ต้องชื่นชมพวกเรา เพราะว่าเราใช้เวลาแค่เมื่อวานนี้ในการที่อาจารย์พิชยะพา สร้างแรงบันดาลใจว่าเราจะทำอะไรออกมา ผลงานออกมาวันนี้ชื่นชม ถึงแม้ว่าเราจะมี ข้อผิดพลาดเล็กน้อยๆเรื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆนั้น มันเป็นธรรมชาติเพราะว่าเราคือหมอลำศึกษารุ่นที่หนึ่งนะคะ ต้องภูมิใจในตัวของเราเองว่าเราเป็นต้นแบบต่อไปรุ่นน้องจะต้องกดดันสักหน่อยเพราะรุ่นแรกทำไว้ดีมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ครับผม ถ้าเราไม่ได้เรียนศูนย์ปัญญากันเนี่ยคงไม่ได้มีได้มาแสดงหมอลำอยู่ที่โรงละครขอนแก่น อย่างมหาลัยราชภัฏอุดรธานียังได้สร้างเวทีเอง อันนี้คือรุ่นแรกนะครับ ต้องภาคภูมิใจอย่างที่อาจารย์แนะนำนะครับว่าในเดิมทีนั้นหลากหลากหลายสถาบันจะต้องลงพื้นที่อาสมศึกษาไปหาพ่อครูแม่ครูนะครับ ศึกษาเองตัดเวทีอะไรต่างๆ หาหลายอย่าง แต่ทั้งนี้นะครับศูนย์ปัญญาการมีทั้งนะครับเทคโนโลยีร่วมสมัยสื่อสารมวลชนวันนี้มาเพียบเลยนะครับนะครับ กระจายเผยแพร่ข่าวสารพวกเราออกไปนะครับ ขอให้พวกเราตบมือให้สื่อสารมวลชนในวันนี้อาจารย์ประทับใจข้อนี้ด้วยนะครับ คราวนี้นะครับมาดูในเรื่องของข้อคิดเห็นเชิงแนะนำด้านองค์ความรู้ศาสตร์นะครับ ในการเข้าค่ายของพวกเรานั้นสามวัน เราเชื่อมโยงภูมิปัญญาหมอลำกับศาสตร์อื่นๆ เช่น ภาษาวรรณกรรมดนตรีและเทคโนโลยีร่วมสมัยได้ดี เข้ารากฐานและพัฒนาให้เข้าสู่ยุคสมัยได้นะครับ